สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับผมสุทธิพันธ์พิมลแสงสุริยา หรือพี่เป๊ก ครั้งนี้เป็น EP พิเศษครับ ผมจัดทำขึ้นมา เฉพาะวันที่ 9 เดือน 9 นี้เลยนะครับ ผมมาพูดให้ฟังเรื่อง ช็อกกันทั่วประเทศ อย่างที่เรารู้กันครับว่าผู้นำเนี่ยจะต้องทำงานผ่านคนนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าทำยังไงที่จะโน้มน้าวให้คนทำตามได้ด้วยใจ จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยครับหลักสูตรหรือว่าคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลย แต่เวลาจะไปเรียนทีนึงเนี่ยแหม แพงจังนะครับผมก็เลยคัดสรรสุดยอดหลักสูตรครับที่ชื่อว่า โน้มน้าวให้ได้ใจ by พี่เป๊ก ที่เมื่อคุณได้เรียนรู้แล้วก็นำไปฝึกฝนจนเกิดเป็นทักษะแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถอ่านคนได้ใช้คนเป็นที่สำคัญผมจัดทำพิเศษสำหรับองค์กรหรือว่าสำหรับคุณโดยเฉพาะในรูปแบบของ Low Cost Training ที่ช็อกกันทั่วประเทศเลยครับเพราะว่าเพียงคนละ 999 บาทเท่านั้นเองนะครับรูปแบบในการจัดการเรียนรู้ก็คือว่า ผมจัดรุ่นหนึ่งเนี่ย 8-10 ท่านนะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนรู้แล้วก็ผมสอนในองค์กรของท่านเองเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆไปได้อีกมากเลยเช่นพวกค่าโรงแรมค่าสถานที่จัดต่างๆแล้วก็ผมสอนแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไม่ต้องนั่งเรียนกันทั้งวันนะครับผมสอน3ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเวลาคุณเลือกเองได้เลยนะครับระหว่าง 9 โมงถึงเที่ยงหรือบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ รูปแบบในการเรียนรู้หลังจากที่คุณเรียนรู้แล้วคุณจะได้รับอะไรกลับไป อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าคุณสามารถจะอ่านสไตล์คนได้เปรียบเสมือนรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง อันที่สองคือคุณสามารถโน้มน้าวให้คนทำตามได้อย่างเหมาะสม อันที่สามคือรู้ที่มาที่ไปของอำนาจ แล้วก็สามารถจะปรับใช้อำนาจของตัวเองเพื่อโน้มน้าวผู้อื่นได้โดยง่าย อันที่สี่คือสามารถจะตรวจโรคผู้ตามเมื่อผู้ตามป่วย ผู้ตามป่วยหมายความว่าผู้ตามไม่ทำตามอันนี้ก็คือป่วยละนะครับ แล้วก็อันที่5ก็คือว่าได้เรียนรู้ได้รู้แผนการพัฒนาตนเองที่สามารถจะนำไปฝึกฝนเพื่อให้เกิดทักษะเพื่อโน้มน้าวให้ได้ใจ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับใครครับเหมาะสำหรับผู้นำหรือหัวหน้างานทุกระดับ ผู้ที่กำลังจะได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่ง ผู้ที่ต้องทำงานประสานงานกับผู้อื่น หรือพนักงานขายพนักงานที่ต้องติดต่อดูแลกับลูกค้า หรือผู้ที่ต้องการจะเรียนรู้ทักษะการโน้มน้าวผู้อื่นแบบให้ได้ใจ หรือผู้ที่ต้องการ upskill reskill นะครับสิ่งเหล่านี้ก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดแล้วก็จองวันได้เลยตามโบรชัวร์ที่ผมแนบนี้นะครับ หลักสูตรนี้ผมสอนคุณปรับใช้ แล้วเราพบกันในองค์กรของคุณ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชอบกดไลค์ใช่กด Subscribe ใน YouTube ช่องหนังสือพูดได้ by พี่เป๊กเราพบกันทุกวันพุธและวันเสาร์สวัสดีครับ